สวัสดีค่ะ ปีใหม่สุมนรัตน์ค่ะ ก็ได้ยินข่าวมาว่าอะไรนะ ใหม่มีคาถามัดใจพี่ต๊อบ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยคาถาอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ก็ ที่สำคัญเนี่ยน่าจะเป็นการที่ใหม่มาดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่า เพราะว่าจะมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยที่ใหม่ปล่อยให้ตัวเองโทรมมากๆ แล้วก็ตามใจปากไปนิดนึง คือไปเมืองนอกด้วยอะไรด้วยก็ทานกลับมานี่แบบ แล้วก็ลดลงยากมาก เวลาขึ้นมันขึ้นเร็วมาก แต่เวลาลดลงเนี่ยมันแบบ ช้าสุดๆ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อย จน ใส่อะไรก็ไม่สวย ถ่ายรูปก็ไม่สวย แล้วเวลาเราน้ำหนักขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าตาเราดูแก่ขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ อีถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปสงสัยแฟนต้องบอกเลิกแน่ๆ <laughs> ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาหันมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ก็อันดับแรกก็เริ่มจากการที่เราลองหันมาออกกำลังกายดูก่อน แรกๆเนี่ยตอนเริ่มเนี่ยก็เริ่มทีละนิดค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาก ถ้าไปวิ่งทีอะไรทีก็ต้องค่อยๆเริ่มไปนะคะ ก็ตอนนั้นเริ่มประมาณอย่างน้อยก็ อาทิตย์ละ3ครั้ง ครั้งละมากกว่า 30 นาทีนะคะ ในตอนแรกๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าคือเราไม่ได้ออกกำลังกายนานพอมาออกเนี่ยมันก็จะเหนื่อยมาก แรงออกก็จะไม่ค่อยมีแล้วไหนจะต้องอดอาหารอีกลดอาหาร แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าโหยกว่ามันจะลงไปแต่ละโลเนี่ยมันแบบยากมากก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ไหวละถ้าต้องออกกำลังกายด้วยอดอาหารด้วย แล้วชีวิตมันก็ไม่มีความสุขแล้วเราก็กินอะไรที่เราชอบไม่ได้เลย พอแบบลงมาประมาณโลนึงกลับมากินวันนึงเฮ้ยขึ้นมาแล้วอะแล้วกว่าจะมาลดลงอีกก็ใช้เวลาแบบเป็นอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจไม่ได้แล้วเราคงต้องมีตัวช่วยอะไรบ้าง ก็เลยมาได้ตัวนี้ค่ะ ได้ lipotwin นะคะ ก็ทำคือด้วยความที่พี่ต๊อบเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารทำอาหารให้ทาน แล้วก็เป็นคนชอบทานอาหารด้วย เขาจะมีทั้งขนมทั้งกับข้าว ทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งมาให้ลอง ถ้าเขาเอามาให้กินแล้วเนี่ย ไม่ทานก็จะงอนอีก ก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วย ใหม่ก็จะทาน 2 เม็ดเช้า 1 เม็ดเย็นนะคะ ก่อนอาหาร 30 นาที ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็น้ำหนักลงเร็วมากนะคะ เดือนแรกที่ลงเนี่ยก็ลงไปประมาณ 10 กิโลได้อะค่ะ แล้วก็ happy มากเพราะว่าเราก็ได้กินด้วยได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็มีตัวช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยกลับมา ใส่เสื้อผ้าได้แบบว่า มั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ happy มากขึ้นมีคนชมว่าเด็กขึ้นด้วย